สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งในช่องของกามเทพแห่งขุนเขาบายองอาจอาชาแรนนะครับ วันนี้เราขอนำเสนอที่ดิน ติด ลำน้ำลำตะคองนะครับ ที่ดินที่ตั้งอยู่ที่ตำบลหมูสีอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาหรือเขาใหญ่ของเรานั่นเองนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับเป็นที่ดินค่อนข้างหายาก ที่ติดลำตะคอง แล้วก็ที่ดินนี้จะมองเห็นวิวภูเขา ซึ่งการที่จะได้รับคุณสมบัติแบบนี้ในที่ดินแปลงอื่นๆนั้นนะครับ ค่อนข้างหายาก ที่ดินแปลงนี้ถูกเรียงด้วยหิน นะครับ เป็นหินอ่อนนะครับ เรียงไว้ตามขอบเพื่อกันน้ำเซาะ ของลำน้ำเวลาน้ำที่มาแรงๆนะครับ ที่ดินแปลงนี้เนี่ยนะครับมันจะมีลักษณะคือเป็นที่ดิน2ชั้นนะครับ อีกชั้นหนึ่งเป็นที่ดินนะครับ ไว้สำหรับเป็นจัดส่วน แล้วก็เป็นที่ดินรับน้ำส่วนหนึ่ง ซึ่งจะมีการ รับน้ำในช่วงหน้าฝนบ้างนะครับ มีน้ำล้นบ้างนะครับ แล้วก็อีกชุดหนึ่งก็คือที่ดินที่อยู่เนินสูง ซึ่งอันนั้นสำหรับการปลูกสร้างนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ ทางเจ้าของเขาได้มีการตกแต่งนะครับ แล้วก็จัด สวนไปอย่างดีนะครับ ที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินราบเรียบนะครับ แล้วก็มีรัศมีคลองค่อนข้างกว้าง ที่ดินนี้มองเห็นเขาใหญ่ชัดเจนนะครับ ที่ดินแปลงนี้มีต้นไม้นะครับ เป็นต้นจามจุรีอยู่ประมาณ3ต้น นะครับ ที่ดินแปลงนี้มีไฟฟ้านะครับ ผ่านเรียบร้อยนะครับ ทางเข้าก็เดินทางสะดวก เดินทางจาก วงเวียนหมูสีนะครับ หรือวงเวียนท่าช้างที่เรารู้จักกันนะครับ เพียงแค่3กิโลเมตร แล้วก็เลี้ยวขวาเข้ามานะครับ ก็จะถึงที่ดินแปลงนี้ข้ามสะพาน แปลงนี้ติดลำน้ำ2ด้านนะครับ ก็คือด้านข้างแล้วก็ติดลำตะคอง ด้านหนึ่งนะครับ ที่ดินแปลงนี้มีน้ำโอบ นะครับ อยู่ราวๆสัก 70% ของพื้นที่เป็นน้ำโอบ นะครับ ที่ดินแปลงนี้เป็นโฉนดครุฑแดง 2 แปลงรวมกัน 2 ไร่ 1 งาน 70 ตารางวา ขายไร่ละ 10 ล้านบาท ภาพนี้เป็นภาพ เมื่อก่อนที่ น้ำ ฝนตกนะครับ ก็จะเป็นน้ำใสเป็นมรกตแบบนี้เห็นชัดเจนนะครับ สวยงาม นะครับ ที่ดินแปลงนี้เป็นค่อนข้างธรรมชาติ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ องอาจอาชาแรนนะครับ 087 050 3777 ทีมงานกามเทพแห่งขุนเขายินดีที่จะนำพาท่านไปชมที่ดินจริงได้ทุกเวลา ขอบคุณมากครับ